เตือนใจสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางเราจะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐาน แปด ขั้นตอนการขายแคชเชียร์นะคะ ไปเริ่มกันข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรก การแนะนำสินค้าเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นในกรณีที่ลูกค้านะคะซื้อสินค้าเสร็จแล้วและจะไปคิดเงินนะคะ ในส่วนของพนักงานจะพูดว่า โดยการแนะนำโปรโมชั่นต่างๆ ให้ลูกค้าทราบนะคะ ว่าสินค้าของทางร้านมีโปรอะไรบ้าง ข้อสองนะคะจะเป็นการสอบถามและแนะนำบัตรสมาชิกเตือนใจ หากลูกค้าไม่ได้เป็นสมาชิกเตือนใจนะคะ ลูกค้าสามารถสมัครง่ายๆด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว ข้อสามนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่เป็นสมาชิกนะคะ พนักงานของเราก็จะสแกนสินค้า พร้อมบอกยอดรวมสินค้าทั้งหมดให้ลูกค้าทราบค่ะ ข้อสี่กรณีที่ลูกค้าเป็นสมาชิกเตือนใจนะคะ พนักงานจะแจ้งแต้มและส่วนลดที่ได้ในบิล ถามลูกค้าว่าลูกค้าจะใช้แต้มนี้แลกเป็นส่วนลดเลยไหม ถ้าไม่ใช้นะคะก็สามารถใช้ในวันถัดไปได้เลยค่ะ ห้าแจ้งยอดคงเหลือที่ต้องชำระ สอบถามวิธีการชำระเงินส่วนที่คงเหลือ ขารับเงินนะคะ อย่างเช่น พนักงานรับเงินมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ และเน้นแบงค์พันและ ห้าร้อย นะคะ หาเงินทอนทั้งหมดนะคะ หากชำระเงินด้วยการโอน พนักงานจะขอ คิว อาร์ Code ขอถ่ายหน้าจอลูกค้าที่ทำรายการโอนเงินนะคะ ข้อ หก แจ้งเงื่อนไขในการเปลี่ยนคืนสินค้าภายใน เจ็ด วัน และต้องมีใบเสร็จเท่านั้น ข้อ เจ็ด ส่งมอบสินค้าเงิน พร้อมใบเสร็จและกล่าวคำขอบคุณ และข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับของที่ร้าน สามารถโทรศัพท์หรือทักแชทเพจมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ